สวัสดีครับพี่น้องป้องปาย FC องุ่นครับ อีกอันหนึ่งปัญหาที่ลืมบอกให้ฟัง ถ้าไปพ้อองุ่นอยู่ซื่อๆ นะครับ ยังดีเบิดทุกอย่างนี่ครับ แต่ว่าเจอใบเหี่ยวใบแห้งลงมา ใบเหี่ยวใบแห้งลงมาแบบเริ่มมาจากปลายยอดปลายไหลมาไหลมาไหลมา ผู้ลางคนอาจสิสงสัย เอ๊ะ เกิดจากหยัง น้ำก็หด อาหารก็ให้ดีเบิด ให้ FC ไปเบิ่งต้นองุ่นนะครับ มันสิมีนี่ เป็นขี้ของด้วงครับ ด้วงตัวนี้ใหญ่ขึ้นมาเขาสิเป็นแมงกอกไหมครับ อีสานเขาเอิ้นเป็นแมงกอก เป็นแมลงปีกแข็ง เขาสิเจาะเข้าไป เขาสิมาไข่ไว้ ไข่ไว้แล้วเขาก็สิ พอออกจากไข่ ตัวแม่เขามาไข่ใส่ไว้ แล้วก็พอเขาออกจากไข่เขาก็สิดุดเข้าไป ดุดเข้าไปในฝังโตไปในกิน กัดเข้าไปกินน้ำเลี้ยงขององุ่น จนขาดคลอเลยครับนี่ เห็นบ่ครับนี่ นี่ กล้องมันบ่ ได้แล้ว ได้แล้ว นี่ครับ นี่ ขาดคลอเลย พอขาดปุ๊บนี่น้ำเลี้ยงองุ่นมันมาฮอดนี่ครับ เห็นบ่ที่นี่ น้ำเลี้ยงอาหารองุ่นมาฮอดนี่ มันส่งไปยอดบ่ได้ เรียบร้อยครับ ตาย ตาย ยืนตาย แห้งตายเลยครับ ต้นนี้เป็นองุ่นพันธุ์ จำบ่ได้ว่าพันธุ์หยัง หน่วยใหญ่ หน่วยใหญ่ หน่วยกับส่ำบักนาวเลยครับ เสียดาย เสียหายเลย แต่ก็อาจจะบ่ตาย อาจจะมีอันขึ้นมาอยู่ครับนี่ เดี๋ยวก็สิมีแทงยอดขึ้นมา แต่ว่าตอนนี้นี่ ฮูของแมงตัวนี้หลายหลายครับนี่ เขาเข้าไปนี่ นี่สอง เขาเจาะเพื่อจะขี้ออก ตอนนี้เขาเข้าใจว่าเขาอาจสิออกจากฝักไว้แล้วก็ได้ครับ พอดีเฮาหัวแต่มาพ้อ อันนี้ตายไปทางหนึ่ง อันนี้มันขาด น้ำเลี้ยงขาดเลยครับ นี่เห็นว่าขาด เหลือฝั่งทางนี้ ก็สิลองเอาไว้เบิ่ง ก็เราสิลองเอาไว้เบิ่ง อันเป็นองุ่นที่มีเม็ด หน่วยใหญ่ แต่ว่า <laughs> หน่วยใหญ่ แซ่บพร้อมครับ สีดำ สุกสีดำนะครับ หน่วยส่ำเกือบส่ำบักนาวพุ้น ปัญหาคือแมลงเขาชอบ <laughs> เป็นฝุ่นนะครับ ต้นใหญ่เด้ครับนี่ แต่ว่าหน่วยเขากับพวงบ่งาม กำลังเรียนรู้ไอ้นิสัยเขาอยู่ว่าเขาชอบอาหารแบบใดครับ นี่นะครับ ถ้าเห็นใบมันเหี่ยว เหี่ยวมาจากปลายเลยครับ ค่อยเหี่ยวมาเหี่ยวมา บ่ต้องสงสัย บ่ต้องไปอีหยังยาก เบิ่งนี่ครับ ด้วงแน่นอนเลยครับ ด้วงเจาะ ตายครับ แต่นี่เฮ็ดมีทางแก้บ่ ต้องดูแล ต้องเดินเบิ่งหลายๆ แล้วก็คือป้องกันนะครับ ป้องกัน ยาป้องกันพวกแมลงต่างๆ ครับ มาพ่นไว้ จะเป็นเคมีชีวภัณฑ์ก็ได้ แล้วแต่ผู้ใดถนัดอันใดนะครับ นี่เสียหายเลยครับนี่ ถ้ากินประมาณสามสี่ต้นนี่เรียบร้อยเลยครับ สวัสดีครับ